วันนี้เรากำลังจะเดินจาก BTS อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ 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 วันนี้เรากำลังจะเดินจาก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  วันนี้เรากำลังจะเดินจาก BTS อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปสวนจตุจักรครับ จริงๆผมคิดอยากจะมาเดินที่อนุสาวรีย์ตั้งนานแล้ว แต่ว่าผมกลัว กลัวเพราะว่าผมไม่คุ้นกับย่านนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็จำได้ว่ามีคนไร้บ้านอยู่เยอะ ป้ายรถเมล์ก็ดูสกปรก ทำให้ลึกๆผมมีอคติกับย่านนี้โดยที่ไม่รู้ตัว พอพูดปุ๊บก็รู้ตัวเลย แต่ก็คงเหมือนกับทุกครั้งที่ผมมาเดินมั้งครับ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้ามักจะไม่เป็นเหมือนที่คิดไว้ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิวันนี้ดูสวย แล้วก็สะอาดกว่าที่คิดไว้เยอะมาก ทำให้รู้สึกผิดเลยที่เคยคิดแบบนั้น จากอนุสาวรีย์เราจะเดินไปตามถนนพหลโยธินครับ หรือว่าง่ายๆก็คือเดินไปตามแนว BTS แหละครับ ผ่านสถานีสนามเป้า ถัดมาก็คือสถานีอารีครับ แถวนี้ดูจะคึกคักพอสมควรนะ อาจเป็นเพราะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านค้าต่างๆ และถึงแม้วันนี้จะไม่ได้ร้อนเหมือนคราวที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเย็นสบายนะครับ ตอนนี้ สามสิบสี่ องศา แต่รู้สึกเหมือน สี่สิบ นี่กรุงเทพหรือตะวันออกกลาง และตอนนี้เราก็มาถึงแยกสะพานควายแล้วครับ จริงๆถ้าเดินต่อไปตรงๆเนี่ย ก็คือจะถึงสวนจตุจักรแล้ว แต่ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว ขอแวะนิดนึง ซอยประดิพัทธ์ยี่สิบสาม ผมเคยทำงานอยู่ในซอยนี้ครับ เป็นออฟฟิศที่แรก แล้วก็ที่เดียวที่ผมเคยทำงานเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว ที่จริงที่เดินมาทางนี้วันนี้ ลึกๆก็อยากจะผ่านมาถนนปฏิพัฒน์ด้วย อยากรู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม ดูเหมือนจะมีคอนโดใหม่ เท่าที่ผมจำได้ มีสองอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของถนนเส้นนี้ หนึ่งก็คือร้านแลกเงิน อย่างที่สองก็คือโรงแรมเก่าคลาสสิกครับ ในช่วงโควิดแบบนี้ การที่ได้เห็นสองธุรกิจนี้ยังอยู่ยังไม่หายไปไหน ให้ความรู้สึกที่ดีกับผม ยังบอกไม่ถูกและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนนพระรามหกแล้วครับ เดี๋ยวพอเราเดินตรงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะไปเจอสวนจตุจักรเหมือนกันครับ คลองบางซื่อ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่คือสถานีรถไฟบางซื่อที่เพิ่งสร้างใหม่ใช่ไหมเนี่ยงั้นขอแวะเข้าไปดูแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ไม่เคยมา นี่คือรางรถไฟเหรอเนี่ย โอ้โห ดูแล้วนึกถึงที่ญี่ปุ่น ไม่ก็เยอรมันเลย ดูเหมือนจะมีคนมาฉีดวัคซีนกันเยอะนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนด้วย ที่นี่เขาไม่เลื่อนใช่ไหมอือหือ อลังการมาก ว่าแต่เขาเปิดให้นั่งรถไฟได้หรือยังเอาล่ะ วัคซีนมันก็เรื่องหนึ่ง แต่ที่ผมอยากรู้จริงๆก็คือ รถไฟเปิดหรือยังเฮ้ย มีรถไฟวิ่งนี่หว่า แต่ทำไมดูเหมือนยังไม่เสร็จ
โทษนะครับ อันนี้รถไฟเขาเปิดยังอะครับ เปิดแล้วเหรอครับเข้าทางไหนอะครับ
เปิดแล้ว ต้องลงไปชั้นล่างอะค่ะแล้วเดินเข้าไปตรงประตู
ครับ รถไฟนี่มันไปทางไหนครับ
รถไฟรถไฟอะไรครับมีใต้ดินกับ
เนี่ยครับมันมันมันเปิดยังครับที่เนี้ย
เอาที่นี่ยังครับ
อ้าวเหรอ
ใช่
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นรถไฟวิ่งวิ่งมันคืออะไรอะครับ
มันมีรถไฟเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรถไฟที่เป็นรถไฟอย่างเดิมอะค่ะกับรถรถใต้ดิน
ครับครับ อ๋อ แล้วถ้ารถใต้ดินผมต้องไปทางไหนครับ
ใต้ดินก็ไปทางนี้ก็ได้แต่ว่าพี่ต้องนั่งรถบัสออกไปตรงนี้ห้ามเดินผ่าน
แล้วนั่งนั่งรถบัสต้องนั่งยังไงนะครับ
รถบัสสีน้ำเงินด้านหน้าเลยครับ
อืมเดี๋ยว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 มา เดี๋ยวกำลังมา ครับ โอเคครับ
และในที่สุด เราก็มาโผล่ที่สวนจตุจักรครับ ดีที่รถ shuttle bus วิ่งมาลงที่หน้าสวนจตุจักรพอดี ก็มันฟรีจะเดินทำไม ดูเหมือนฝนใกล้จะตกแล้วนะครับ ถ้าเดินมาสงสัยฝนคงได้ตกก่อน มีลุงกินน้ำด้วย กินน้ำอะไร น้ำฝนเหรอ ขอบคุณกรุงเทพนะครับ ที่ทำให้การเดินทางวันนี้สนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ถ้าไม่สนุกก็ขออภัยด้วย ได้มาเดินอนุสาวรีย์ ได้แวะถนนปฏิพัฒน์ แถมยังมีรถบัสมาส่งถึงที่อีกต่างหาก จะมีอะไรดีกว่านี้ไหมเนี่ย แล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม Walk and Learn ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่